สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ คุณแม่ก็ หลังจากที่มาส่งน้องณิชาที่โรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ แวะมากราบพระที่วัดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดบางชัน ที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะทุกคน ก็บรรยากาศยามเช้าก็จะพาทุกคนมาดูค่ะ นี่คือบรรยากาศทางเข้าวัด ตอนเช้าๆค่ะทุกคน คลองบางชันนะคะ พาทุกคนมาชม ด้านนี้เลยนะคะ รอบๆวัด นี่เลย โอ้โห วิถี ชีวิตชาวบ้านที่อยู่ ข้างคลองก็มี นั่นคือโรงเรียนบางชันนะคะ ปลื้มวิทยานุสรณ์ แล้วก็ วัดพัฒนาตามโครงการพัฒนาวัดทั่วราชอาณาจักรนะคะทุกคน ก็จะเป็น โรงเรียนวัดบางชันก็จะเป็นวัดที่เป็นวัดพัฒนานะคะทุกคน สะอาดร่มรื่นมากเลยตอนเช้า เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปกราบ ขอพรนะคะ วัดบางชันนี้จะเป็น วัดที่ขึ้นชื่อนะคะ ในการขอพรจาก องค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะทุกคน ตามมาดูเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ อ๋อที่ วัดน่าจะมีจัดงานนะคะ เพราะว่าติดไฟ ประดับ สวัสดีค่ะคุณยายช่วยไหมคะ
ค่ะ
ให้หนูช่วยไหม
จ้ะ
โอเค
ขอแรงหน่อยลูก
มาถึงตรงนี้แล้วทุกคน คุณยายใจดีมากเลยเมื่อกี้นี้ ก็เข้าไปแวะช่วยคุณยายยก เก้าอี้นิดนึงแล้วคุณยายก็แบ่งลอตเตอรี่มาด้วย1ใบ คือทุกคน นี่คือ คุณยายแบ่งลอตเตอรี่มา1ใบค่ะทุกคนคุณยายให้ลอตเตอรี่มา แต่เราก็จะมาดูตรงคลอง บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคนใครอยู่ใกล้วัดบางชันนะคะ สามารถที่จะมาได้ แวะมาทำบุญ แวะมาเช็คอินได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จุดนี้ก็ เราก็สามารถมาขอพร บูชานะคะ พระแม่ธรณีได้เลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะทุกคน ก็ได้ขอพรไปด้วยกันแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเข้าไปตรงด้านในค่ะ ตรงนี้ก็จะมีของกินของใช้ของขายนะคะ เยอะแยะเลย แต่ว่าคือเรามาเช้าเขาก็ยังไม่เสร็จเนาะ คุณยายก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อนเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปด้านใน ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในวัดนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโบสถ์ ใครก็สามารถที่จะมาเช็คอินหรือว่าทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานได้ มุมนี้มุมสวยเลยทุกคน โอเค วัดบางชันค่ะทุกคนเราก็มาถึงแล้วตรงนี้ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่แบบว่าขึ้นชื่อมากเลย เราก็จะมาขอพรขอบารมีท่านนะคะ ตอนนี้มีคำอธิษฐานนะคะทุกคนก็เดี๋ยวกล่าวอธิษฐานขอพระบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านนะคะ สาธุทุกคนกล่าวเสร็จแล้วเนาะ ขอพรท่านเสร็จแล้วนะคะทุกคนตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็กล่าว คำบูชาท่านแล้วก็ ขอ พรจากท่านนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองมั่งมี ด้วยแก้วแหวนเงินทองนะคะ ขอให้ องค์พ่อปู่ท่านบันดาลให้ทุกคน มีโชคมีลาภ กันทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ